สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มนะฮะ วิ่งงานกันครับ กับบรรยากาศช่วงบ่ายครับผม นี่ฮะประเดิมคันแรกฮะ กับเจ้าล็อกกี้สีม่วงนะฮะ ไปแล้วครับ วันนี้วิ่งไกลหน่อยฮะ ไปกลับน่าจะอยู่ประมาณ4กิโลครับ 4-5 กิโลนะฮะ ไปแล้วครับคันแรกฮะ นี่ครับ วันนี้ทีมงานเราก็มาวิ่งด้วยกันทั้งหมด5คันนะฮะ เป็นงานวิ่งดินตามหมู่บ้านครับวันนี้ครับ นี่ฮะ ที่ลงก็เรื่อยๆฮะ ไปแล้วครับกับคันที่2นะฮะ นี่ เป็นงานขุดสระครับ นี่ฮะ เจ้าของที่เขาต้องการสระนะครับ ส่วนดินแล้วก็วิ่งขายตามหมู่บ้านฮะ โอ้ ตักแป๊บเดียวครับเต็มเลยฮะ ไปเต็มแล้ว ไม่ลั่นครับไม่ลั่นครับวันนี้ฮะ นี่ ทางวิ่งสบายๆครับ ดินค่อนข้างที่จะแข็งดีนะฮะ วิ่งกันชิวๆเลยครับวันนี้ครับ ดินสวยครับ ชั้นดินด้านบนนี้จะเป็นดินทรายครับหนาประมาณสักเมตรกว่าๆได้นะฮะ โอ้อย่างนี้วิ่งขายสบายเลยฮะ มากัน5คันครับกับทีมงานเราวันนี้นะครับ เดี๋ยววิ่งกันยาวๆเลยฮะที่ลงเยอะครับ แต่รอบนี้ก็จะวิ่งไกลหน่อยนะฮะ ประมาณ 4-5 กิโลนะครับไปกลับนะครับ เต็มแล้วครับ โอ้ไวมากฮะ ตักแป๊บเดียวฮะ ทางวิ่งง่ายครับดินแข็งดีนะฮะ วิ่งกันชิวๆเลยฮะสบายๆครับวันนี้ครับ กับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับแดดก็จะเริ่มร้อนแล้วฮะ ไปครับถึงคิวผมแล้วครับ โอ้ ไวมากฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อฮะ เรียบร้อยฮะ กับคันที่5ของวันนี้นะครับ เมื่อเช้านี้เราก็ขุดอยู่ใกล้ๆกันฮะ พอดีดินหมดครับเลยต้องย้ายเข้ามาใหม่นะฮะย้ายบ่อใหม่นะครับ บ่อก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินตรงนี้แหละฮะวิ่งเข้าในบ้านกันนะครับ ดินก็ถือว่าสวยฮะ เป็นดินทรายนะครับชั้นล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะฮะ สวยมากครับ โอเคครับเต็มแล้วครับ นี่ฮะ หน้างานวันนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปวิ่งงานแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ